สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก่อนนี้มี รถสไลด์ครับ มานำเสนอหนึ่งคันครับผมก็จะเป็น เจ้ารถสไลด์ดีแม็กครับคันนี้ก็เป็นปี 03 ครับ เครื่องไดเรกครับผมเทอร์โบ ก็มีงานมาครับสดๆร้อนครับอันนี้มาจาก อุบล ก็ ใช้ด้วยขายด้วยครับคันนี้ สำหรับท่านใดที่ มอง หารถไว้ใช้ก็ ลองมาดูได้ครับ ก็ คันนี้เป็นถาดองศาครับผม เป็นถาดองศาก็ประมาณ 30 องศา เครื่องเป็นเครื่องเล็กครับ เครื่องเล็ก ก็คันนี้บรรทุกอยู่2 ตันครับ ก็ไม่ได้บรรทุกเยอะครับ เนื่องจาก ถาดมัน องศามันน้อยครับ ก็เลย ทำแค่พอได้ใช้ ก็เป็นวิน ไฟฟ้าครับ วินก็ 4,500 ปอนด์ครับ ก็ ด้านหลังก็จะมีหูลากครับ มีหูลากสำหรับไว้ ลากสาลี่ลากของครับผม ถาดก็ไม่สูงครับ รถเก๋งก็ยัง ขึ้นได้ครับ อันนี้เป็นวินครับผม เป็นวิน ทำไม่ได้ แอร์ก็จะประมาณนี้ครับ แอร์ เย็นปกติครับ ลงมาไหนก็ ทำความสะอาดเรียบร้อย ก็เปิดราคาที่ 275,000 บาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยน รีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าได้หารถสไลด์ไว้ใช้งานก็ ลองมาเลือก มาชมได้ที่ร้านครับ เบอร์โทร 061 ครับ 108 ครับ 853 ก็ รับแลกเปลี่ยนรีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ